สวัสดีค่ะ ยินดีต้อนรับเข้าสู่การทำนายดวงนะคะ แรนดอมคลิปนี้เราก็จะมาในหัวข้อที่ว่า เอ่อ ประสบการณ์ที่คุณเจอ เรื่องราวที่คุณเจอ เหตุการณ์ที่คุณเจอนะคะ อดีต ปัจจุบัน และอนาคต สิ่งศักดิ์สิทธิ์อยากจะบอกอะไรกับคุณ หรือว่าสิ่งเหล่านี้สอนอะไรให้กับคุณบ้างนะคะ เป็นคลิปแรนดอมดวงของคุณนะคะ จะบอกถึงอนาคตให้คุณนะคะ ในการวางแผนชีวิตด้วยเนาะ สมบัติพลังงานของคุณด้วยการกด subscribe แล้วก็ไลค์แชร์นะคะ ก่อนอื่นเดี๋ยวเรามาตรวจสอบลัคนาราศีของคนที่เข้ามาเจอคลิปนี้นะคะ มันจะเป็นเรื่องราวของคุณทั้งหมดเลยนะคะ อาจจะตรงมั่งหรือว่าไม่ตรงมั่งนะคะ ชีวิตของคุณเป็นอย่างไร เจมินายราศีมิถุนชาวธาตุลม อคอเรราศีกุมชาวธาตุลมนะคะ แล้วก็เลโอราศีสิงห์ชาวธาตุไฟ เมอร์คิวรีคนที่เกิดในวันพุธ ไฟชาวธาตุไฟไม่สีหนู วางลัคนาราศีตรงนี้นะคะ ตัวเลขที่เกี่ยวข้องกับคุณนะคะ ก็จะมีเลขสาม เลขห้า เลขสิบเอ็ด เลขสิบห้า แล้วก็เลขยี่สิบสามก็จะเล่าเรื่องราวของคุณนะคะ ตั้งแต่แรกๆที่คุณประสบพบเจอนะคะ ประสบการณ์ชีวิตเนาะ เรามาดูการพลังงานของคุณตอนนี้นะคะ เป็นพลังงานแบบไหนเอ่ย จะเป็นเรื่องราว จะเป็นดวงส่วนตัวเลยแหละนะคะอ๋อ King of Pentacles เก้าดาบ สิบดาบ โอ้ อันนี้คือพลังงานตอนนี้เนาะ Queen of Cups แล้วก็ The Tower มองว่าตัวคุณเนี่ย คนที่มาเจอคลิปแรนดอมคลิปนี้พลังงานของคุณนะคะ ณ ตอนนี้คุณอาจจะเลือกที่จะอยู่ในพื้นที่ของคุณ เลือกในเส้นทางที่คุณแบบรู้สึกว่ามันสงบนะคะ มันทำให้คุณออกมาจากความทุกข์ ความว้าวุ่นนะ ความสับสนในชีวิตนะ อาจจะออกมาจากงาน ออกมาจากชีวิตสังคมที่แบบมันเป็นสังคมที่ทำให้คุณรู้สึกอึดอัด ท็อกซิกนะ กับคนหมู่มาก หรือว่าเหตุการณ์เรื่องราวอะไรบางอย่างที่ทำให้คุณรู้สึกแย่ แล้วคุณเอ่อรู้สึกว่าคือฉันไม่ควรที่จะอยู่ที่นี่อะนะ มันรู้สึกแบบพลังงานลบมันเต็มไปหมดนะคะ คือตัวคุณเนี่ยเป็นคนที่ไม่ชอบที่จะเข้าสังคม ไม่ชอบที่จะสุงสิงกับใคร ไม่อยากที่จะเหมือนกับว่ามีกลุ่มมีพรรคพวกนะ แต่ว่าเวลาทำงานเนี่ย คุณก็ เป็นคนที่เหมือนกับใส่ใจในเรื่องของการทำงานนะ เป็นคนขยันแหละนะคะ เป็นคนที่แบบเป็นผู้หลักผู้ใหญ่แหละนะคะ แล้วก็มองว่าเป็นคนที่ โกรธคนยากด้วย นะ ไม่ค่อยที่จะใส่อารมณ์ ไม่ค่อยที่จะ พูดจาร้ายๆกับใครอ่ะ เป็นคนที่ เอ่อ ทำงานก็คือทำงาน เรียนก็คือเรียน นะ อยู่ในสังคมที่แบบเหมือนค่อนข้างจะรักษาภาพพจน์อะเนาะ แล้วก็รู้สึกว่าการที่ตัวคุณเนี่ย เลือกที่จะรักษาอารมณ์ความรู้สึกนะ ให้มั่นคง ให้เป็นผู้หลักผู้ใหญ่ ให้เหมือนกับว่าให้คนอื่นเกรงใจก็เพราะว่า คุณอาจจะ ต้องการที่อยากจะ อยู่ในที่ทำงานหรือว่าอยู่ในสังคมที่ สงบนะคะ แล้วก็ The World เนี่ยนะ คุณอาจจะเป็นคนที่ทำอาชีพหลายอย่างนะ ไม่จำเป็นที่จะต้องเป็นอาชีพเดียวก็ได้ นะ อาจจะเป็นคนที่แบบเป็นไลฟ์โค้ชนะคะ ไกด์ไลน์ ในยูทูบเบอร์นะคะ หรือว่าเป็นคนที่ ใช้ความรู้ความสามารถ นะ ที่มันพิเศษกว่าคนอื่นเขาในโลกโซเชียลออนไลน์ต่างๆนะ เป็นหมอดูก็ได้นะ เป็นคนทำคลิป อะไรต่างๆนะ ก็รู้สึกว่าตัวคุณเนี่ย คือก็พยายามที่จะ ไม่แสดงออกนะคะ ให้คนอื่นเขาแบบ อิจฉาเราหรือว่าเกลียดเรานะ พยายามที่จะ ไม่พูดถึง เรื่องราวของตัวเองนะคะ ไม่พูดถึงอะไรที่มันพิเศษกว่าคนอื่นเขา คือ คือแบบ เลือกที่จะเหมือนกับว่าความดังความมีชื่อเสียงของคุณเนี่ย คุณจะเก็บไว้ หรือว่าความรวยของคุณเนี่ย คุณจะปิดไว้เลย ปิดบังไว้นะคะ ไม่ให้คนอื่นรู้เลย นะคะ แต่ว่าอาจจะมีการที่แบบ มีการบอกกล่าวในเรื่องของ ถ้าแบบอาชีพการงานที่เป็น หมอดูอะไรเนี่ย ก็อาจจะมีการโพสต์นะว่า เฮ้ย มีคนมาดูดวงกับเรานะ เนี่ยคือสลิปนะ ยืนยันว่ามีคนมาดูดวงกับเราจ่ายตังค์จริง เรามีความรู้ความสามารถด้านนี้จริงๆนะ แล้วคุณก็เป็นคนถ่อมตนด้วยนะคะ เป็นคนที่แบบ ไม่ ไม่เหมือนแสดงออกอะ โอ้อวดว่าตัวเองร่ำรวย นะคะ แต่สิ่งที่คุณโพสต์ไป ในเรื่องของการเงินหรือว่าอาชีพนะ มันเหมือนกับว่าคุณก็ เหมือนเป็นการโฆษณาตัวเอง นะคะ เพื่อที่จะให้คนอื่นเขารู้ว่า เออ เรามีความรู้ความสามารถตรงนี้เราดูดวงได้นะ เรา เอ่อ เป็นไกด์ไลน์ให้ได้นะ เรารับเป็นที่ปรึกษา ให้ได้นะ ประมาณเนี้ยนะ แต่ว่าสิ่งที่คุณแสดงออกไปนะ ในกลุ่มสังคม เพื่อนของคุณ คนรู้จักเนี่ย เขากลับมองว่าคุณเนี่ยเป็นคนที่เหมือนกับ โชว์ในเรื่องของความ ความเก่งอะนะ อวดร่ำอวดรวยนะ จนทำให้คุณรู้สึกเหมือนกับว่า โอ้ การโชว์แบบนี้เหรอนะคะ ซึ่งคุณก็อาจจะไม่มีฐานะที่ร่ำรวยมากนัก แต่เป็นคนที่เหมือน เหมือนมีเงินใช้ตลอดเวลาก็ได้นะคะ การที่คุณโพสต์ในเรื่องของการเงินสลิปเงินเนี่ย นอกจากเป็นความภูมิใจละ นะคะ นอกจากเป็นการที่แบบแสดงว่าคุณมีความรู้มีความสามารถในด้านนี้ในการดูดวงได้หรือว่า เออ สามารถที่จะ เป็นไลฟ์โค้ชนะเป็น guideline ให้เขาได้ หรือว่าสร้างรายได้นะในรูปแบบของโซเชียลเนี่ย นะเป็นตัวอย่างให้เขานะแต่คนอื่นเขากลับมองว่าคุณเนี่ย เป็นคนที่ เหมือนชอบโชว์ชอบอวด นะ ชอบเบ่งกล้ามนะอวดร่ำอวดรวยนะคะ ทั้งๆที่คุณไม่ได้คิดแบบนั้นเลยอะทั้งๆที่คุณไม่ได้แบบอยากจะแสดงออกแบบนี้เลยแต่คนเหล่านั้นอะกลับมีการเปรียบเทียบตัวเขาเองกับงานที่เขาทำ กับอาชีพที่เขาทำ นะคะจนทำให้คุณรู้สึกแย่กับการแสดงออกไปกับการโพสต์ในเรื่องของการเงินออกไป นะแล้วก็คุณรู้สึกอึดอัด นะกับสังคมบุคคลรอบข้างที่เขามองว่าคุณเนี่ย คือแบบ ชอบโชว์ชอบอวดในเรื่องของการเงินนะคะ แล้วจึงทำให้คุณเหมือนกับว่า อาจจะไม่อยากจะเข้าสังคมเหล่านี้ก็ได้นะ อาจจะไม่อยากที่จะเหมือนกับว่าแสดงออกอะไรบางอย่างที่แบบเหมือนอธิบายตัวเองอย่างเงี้ยก็ได้นะในบางคนท่านคือแบบ คือฉัน หยิบจับธุรกิจการงานอาชีพเสริมมีรายได้ฉันขายอันนี้อันนี้นะ เออนะคะมีรายได้นะ แทนที่คนเหล่านั้นน่ะเขาจะมองว่าคุณเป็นคนขยัน นะเป็นคนที่แบบเหมือนสร้างรายได้ได้หลายช่องทางแทนที่จะมาขอความช่วยเหลือแทนที่จะมาขอคำปรึกษา กับมองว่าคุณเนี่ยอวด อวดความรู้ความสามารถ ที่เขาไม่มี นะคะเขากลับมีความรู้สึกอิจฉาริษยาคุณ กับรู้สึกว่าไม่ชอบคุณ กับรู้สึกว่าชีวิตของคุณเนี่ยคือแบบ ทำไมประสบความสำเร็จจังเลย ทำไมเหมือนหาเงินง่ายจังเลยอะนะคะ คือถ้าแบบว่า คุณอะ มีรายได้โดยการที่แบบดูดวงด้วยนะคะทำคลิปด้วย นะมีรายได้หลายช่องทางอย่างเงี้ยนะคะอาชีพเสริมด้วยอาชีพหลักด้วย เขายิ่งมองว่าคุณเนี่ย เป็นคนที่เหมือนกับ อืม เอาตัวรอดเก่งนะคะเป็นคนที่เหมือนกับว่าชอบ หลอกลวงก็ได้นะเป็นพวกหลอกลวงนะพวกมิจฉาชีพไปเลยนะโดยเฉพาะคนที่ไม่รู้จักคุณเลยอะนะคะที่มาติดตาม โซเชียลของคุณนะคะก็จะบอกว่าเฮ้ยมันเป็นพวกมิจฉาชีพนะเนี่ยนะคะทำอาชีพออนไลน์โอ้ยรวยเพราะอะไรเนี่ยนะคะแล้วก็ทำให้คนเหล่านี้คือแบบมีความหมั่นไส้แล้วก็ไม่ชอบคุณด้วย นะมองคุณไปในรูปแบบต่างๆทั้งๆที่คุณก็พยายามที่จะแบบ ไม่ได้อยากจะแสดงออกแบบนั้นออกไปอะนะคือคือจริงๆแล้วคือฉันอยากจะบอกพวกเธอนะว่าเฮ้ยคนเราเนี่ยมันไม่ได้จำเป็นที่จะต้องมีอาชีพเดียวนะ เออมันทำหลายอย่างก็ได้นะคะถึงแม้จะไม่มีความสามารถพิเศษในเรื่องของการดูดวงการเป็นหมอดูแต่ก็ยังมีความสามารถพิเศษในการที่แบบ เออ แต่ละคนเนี่ย มันจะมีความเก่งเฉพาะด้านนะคะ ที่เหมือนกับถ้าถ้ามองตัวเองดีๆอ่ะนะคะ สามารถที่จะบางคนเขาก็พูดเก่งกว่าคุณอีกนะ บางคนก็มีความรู้มีความสามารถเวลาแบบ เออใช้ชีวิตประจำวันใช้ชีวิตปกติทำงานเนี่ย ก็เป็นคนพูดเก่งนะ เออ พูดทุกเรื่อง พูดได้ทุกเรื่อง แต่เอาคำพูดของเขา เอา เอ่อ เนื้อเรื่องของเขาที่เขาพูดเนี่ยนะมาทำเป็นคลิป มาทำเป็นเรื่องเล่า เล่านิทาน นะ ให้คนอื่นฟัง นะคะ มันก็น่าจะได้เนี่ย แต่เขาไม่ทำกันไง แต่เขากลับไปเสียเวลาที่จะเหมือนกับว่า ไปเสียเวลากับการส่องการดูคุณนะ ไปเสียเวลากับการเปรียบเทียบ ชีวิตคุณกับชีวิตเขานะคะ ไปเสียเวลากับอะไรที่แบบเหมือนแทนที่จะมาพิจารณาตัวเองนะว่าตัวเองเนี่ยมีความรู้มีความสามารถอะไร แล้วก็นะไปหยิบจับไปเรียนรู้เทคโนโลยีนะไปเรียนรู้คอมพิวเตอร์นะคือทุกคนนะมีโทรศัพท์ นะโดยที่แบบไม่ต้องมีคอมพิวเตอร์ก็ได้นะมีโทรศัพท์เป็นของตัวเองอยู่แล้วนะคะสามารถถ่ายคลิป อัดคลิปนะแล้วก็พูดนะทำดนตรีใส่ให้มันน่าฟังแล้วก็ปล่อยเป็นคลิป นะเล่านิทานอ่านหนังสือให้ฟัง นะคะหรือว่าทำอะไรก็ได้นะคะถ้าแบบไม่อยากจะออกสื่อไม่อยากจะโชว์หน้าตา นะก็ไปขายของออนไลน์เป็นตัวแทนนายหน้าขายของออนไลน์โดยที่เอาเอาคลิปของเจ้าของนะเจ้าของที่แบบเป็นสินค้าเนี่ยมาปล่อยก็ได้เป็นตัวแทนนายหน้านะคะหารายได้เนี่ยแต่เขาก็ไม่ทำ ทั้งที่เขารู้นะว่าเออ มันเป็นอะไรที่มันง่ายมาก เขาก็ทำได้ นะแต่เขาก็ไม่เลือกที่จะทำ กับนะคะมาเหมือนกับ เออพูดจาใส่ร้ายคุณอะนะ นินทาคุณหรือว่า อคติกับคุณอิจฉาคุณ อ่าแล้วก็เป็นพวกที่แบบเหมือนชอบส่องชอบดูชีวิตของคุณด้วยนะคะเรามาดูกันว่า สุดท้ายแล้วคนเหล่านี้นะคะคนที่เขาแบบ มาดูชีวิตของคุณเนี่ย สนใจชีวิตของคุณแล้วไม่สนใจชีวิตของตัวเองเขาจะเป็นยังไง สิบคทารีเวิร์สนะคะ เขาเหนื่อยนะ รู้สึกว่าเขาเป็นพวกที่แบบเหมือนมีภาระที่จะต้องรับผิดชอบเยอะแยะมากมายนะ เออคนที่เขามาสนใจชีวิตของคุณเนี่ย แต่ตัวคุณกลับมีความรู้สึกว่า ทุกวันนี้ชีวิตของคุณ สบายมากเลย นะคะมีความสุขมากเลยกับการใช้ชีวิตที่แบบอิสระ บางคนท่านอาจจะเลือกที่จะออกมาจากอาชีพประจำและนะคะอาชีพที่แบบจะต้องไปทำงานทุกวันนะเลือกที่จะมาหยิบจับธุรกิจการงานที่แบบ คือเราสามารถจะตื่นขึ้นมา ทำตอนไหนก็ได้นะอยากทำก็ทำ ไม่อยากทำก็ไม่ต้องทำเพราะว่า มันเป็นเหมือนเรียกได้ว่ารายได้ที่ถ้ามีคนเข้ามาดูทุกวันทุกวันรายได้มันก็จะเป็นนะเม็ดเงินขึ้นมาทุกวันอะนะถ้าแบบใครที่ทำคลิปเกี่ยวกับความรู้นะคะการวางแผนการเงิน หรือว่าการ เหมือนกับว่าเป็นคำสอนนะเป็นไลฟ์โค้ช ให้กับคนอื่นๆ เขาก็จะมาฟังเพื่อเป็นการที่แบบเหมือน entertain บางคนบางท่านก็อยากรู้ในเรื่องของการวางแผนการเงิน นะคะ บางคนบางท่านก็อยากรู้นะคะ เอ่ออาชีพที่คุณทำหมอดู บางคนก็อยากจะดูดวง บางคนก็อยากจะเข้ามาดูเพื่อความเพลิดเพลิน เรียนรู้อย่างเงี้ย ทุกวันนะรายได้มันก็จะ ผลิตเป็นเม็ดเงินอะทุกวันสะสมสะสมนะ ก็มีเงินเดือนมีรายได้ที่แบบไม่ต้องตื่นเช้า แหกขี้หูขี้ตานะคะ ขับรถไปทำงานทุกวัน นะคะ เขาเรียกว่า passive income เนาะเป็นรายได้ที่แบบเป็นรายได้ประจำโดยที่เราไม่ต้องทำทุกวันนะคะ The Wheel of Fortune in Reverse แล้วสิ่งที่คุณทำเนี่ยมันก็จะเหมือนกับว่า เออเป็นผลผลิตเป็นรายได้ต่างๆให้คุณ นะทุกเวลา เวลาที่คุณแบบเออไม่ต้องทำทุกวันอะเนาะบางทีถ้าเราทำคลิปที่แบบเป็นไวรัลเนี่ยนะคะก็จะมีคนเข้ามาดูเยอะแยะมากมาย นะยิ่งมีคนมาติชมเยอะๆเนี่ยรายได้มันก็ยิ่งเพิ่มขึ้น มีคนมาคอมเมนต์เยอะๆมีคนมาสนใจเยอะๆนะซึ่งคนเหล่านี้เขาไม่รู้หรอกว่าสิ่งที่คุณทำเนี่ยมันมีประโยชน์แค่ไหนนะชีวิตของคุณรู้สึกว่าคือแบบเป็นคนที่เอออาจจะเรียกได้ว่ายังไม่ถึงขนาดที่แบบจะเป็นเสือนอนกินนะแต่ว่าคือคือเราไม่จำเป็นต้องไปทำงานทุกวันไงนะคะชีวิตของคุณรู้สึกว่าเออเป็นคนที่แบบสุขสบายแล้วอะคือไม่ไม่ต้องเครียดในการที่แบบว่า จะต้องนะไปเข้ากะดึก หรือว่าจะต้องไปทำงานทุกวันนะคะ แล้วก็ไม่ต้องที่แบบจะเกรงใจเวลาที่ป่วยหรือว่าไม่สบายหรือว่าไม่ต้องไปเจอหน้าคนอื่นที่เราไม่ชอบ นะคะมันก็อาจจะมีคนที่แบบว่าเออเราไม่ชอบเนาะ นะคะเรารู้สึกว่าเราแย่เรารู้สึกว่าเราอยู่ด้วยแล้วเราไม่มีความสุขชีวิตของคุณณตอนนี้เวลานี้รู้สึกว่า แม้นะคุณจะเคย เอ่อเจ็บปวดเสียใจเคยเหนื่อยหน่ายเคยท้อแท้ นะกับเหตุการณ์กับบุคคลเหล่านั้นแล้วณตอนนี้เวลานี้นะคุณอาจจะมีการคิดที่แบบเหมือนเปลี่ยนงานย้ายงานหรือว่าเปลี่ยนอะไรสักอย่างหนึ่งอะนะคะ ทำให้ตัวของคุณเนี่ยคือไม่ต้องเจออะไรที่มันทำให้คุณแย่ในเรื่องของความรู้สึก นะกระทบกระเทือนจิตใจนะไม่ต้องเจอผู้คนปัญหา toxic ต่างๆแล้วนะก็เป็นคลิปของคนที่มาเจอคลิปนี้ นะคะก็ก่อนนอนขอให้ทุกคนทุกท่านนะคะโฟกัสในสิ่งที่สำคัญในชีวิต ทำในสิ่งที่แบบเราเลือกที่จะ เอ่อเดินในเส้นทางที่รู้สึกว่าเราสบายใจแล้วก็มีความสุขนะคะเราเรามีความรู้มีความสามารถ นะเราไม่ไม่จำเป็นที่จะต้องแบบไปอยู่ในจุดจุดหนึ่งที่เรารู้สึกว่าเราอยู่แล้วเราไม่มีความสุขเราอยู่แล้วเราอึดอัดเราอยู่แล้วเราไม่สบายใจ The Temperance นะคะสิ่งไหนบุคคลไหนสถานที่ไหนอยู่แล้วอึดอัด นะคะ ก็ไม่ต้องอยู่นะ เลือก เลือกออกมานะ วางแผนชีวิตก่อนนะ <laughs> ก่อนจะออกมานะคะ ทำอะไรที่แบบมันทำให้เราไม่เดือดร้อนในเรื่องของการเงิน เพราะว่าชีวิตคนเราคือมันจำเป็นที่จะต้องกิน ต้องนอน ต้องใช้จ่ายนะ ต้องเหมือนกับว่าอำนวยความสะดวกสบายให้กับเราอะนะคะ เรายังอยู่ในวัฏจักรของการใช้ชีวิตของมนุษย์อยู่นะคะ ถ้าแบบว่าสุขสบายจริงๆ คือแบบ คือไม่ต้องดิ้นรนอะไรมากนักนะคะ คือก็ไปบวช <laughs> ไปบวชเป็นพระ <laughs> นะคะ ไปบิณฑบาตนะคะ ไม่ต้องดิ้นรนอะไรมากนักนะ เดี๋ยวก็จะมีคนมาถวายอาหารให้นะ นี่คือพระก็ยังเป็นอาชีพหนึ่งนะ ที่แบบเขาจะต้อง เอ่อ ท่านจะต้องตื่นแต่เช้ามา ไปบิณฑบาต หาอาหารนะ บำรุงร่างกายของตัวท่านเอง จะได้มีกำลังนะ มีสติปัญญานะคะ ในการที่แบบจะมานั่งสวดมนต์เพราะๆให้เราฟัง อย่างเงี้ยนะคะ ก็ยังเป็นอาชีพอีกไง เนาะ แต่ว่าคือทุกคนก็ต้องเพื่อปากท้องของตัวเองอะนะคะ เราจะ เราจะไปดูหมิ่นดูแคลน เอ่อ บุคคลที่แบบ คือเขาอาจจะเกิดมาเพื่อเป็นพระนะ เป็นแม่ชี เป็นคนที่แบบเหมือนยืนหยัดนะ ยืนหยัดในเรื่องของการที่มนุษย์คนเราจะต้องอยู่ในศีลธรรม ถ้าเราขาดพระขาดชี ขาดคนสอนในเรื่องของศีลธรรม มนุษย์อะนะคะ แย่มากทุกวันนี้นะ มีบุคคลที่เห็นแก่ตัวเยอะ มีบุคคล toxic เยอะนะ มีเอ่อบุคคลที่แบบขี้อิจฉาริษยานินทาคนอื่นนะ แล้วก็หาเรื่องหาราวคนอื่นเยอะอย่างเงี้ย คือไม่มีคุณธรรม ไม่มีสัจธรรม ไม่มีความที่แบบเกรงกลัวต่อบาปละอายต่อบาปอ่ะ ก็เลยเกิดนะคะ ในเรื่องของคดีความ เกิดในเรื่องของพฤติกรรมนะคะ เออ หลายอย่างขึ้นมาบนโลกใบนี้เยอะมากนะ ดูแบบ เออสังคมดูแบบมีมลทินมากเลยทุกวันนี้นะ พื้นดินของประเทศไทยดู ดูยิ่งต่ำลงอ่ะนะ ยิ่งใกล้แผ่นน้ำเยอะนะ ยิ่งน้ำจะใกล้ท่วมเยอะเหมือนแผ่นดินยุบอ่ะ เพราะว่าอาจจะมีคนที่แบบสร้างมลทินขึ้นมาให้กับโลกใบนี้เยอะมากนะ <laughs> คนหนักแผ่นดิน เออ ไม่ขนาดนั้นเนาะ แต่ว่าคือรู้สึกว่ามนุษย์เราอ่ะ คือในเรื่องของความละอาย ความเกรงกลัวต่อบาปมันน้อยลงทุกวันทุกวันนะคะ ก็อยากจะให้ทุกท่านแบบคือเข้าใจ เราไม่ใช่ที่จะแบบเป็นคนดีร้อยเปอร์เซ็นต์หรอกนะคะ แต่เราเลือกที่จะเป็นคนดีให้ถูกที่และถูกเวลาแค่นั้น ชีวิตของเราก็จะสงบสุขและมีความสุขนะ ขอบคุณทุกการติดตามค่ะ